สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้มาติดตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ กับพ่อโหนะคะท่านผู้ชม
หยาติ
เออ
ค่ะ
ขอโทษเด้อพ่อรบกวนจักสิบนาที
ค่ะก็สวัสดีคุณพ่อโหนะคะพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คือได้ยินข่าวว่าสามโตตรงๆเลยบ่พ่อ
สามตัวแตก
มันสามตัวอยู่เก็บมันก็บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อบ่พ่อ
บ่ได้ซื้อ
อืม
เป็นหยังพ่อบ่มักบ่เฮ็ดจั่งใด
อยู่มันก็สิ มันมาเป็นน้ำข้นน้ำดวงดอก
ดวงบ่ได้เลยบ่ได้ติพ่อ
อืม
สองสองหนึ่งตรงๆติจ้ะ
โอ้ย มันก็สองสองหนึ่งนั่นนะอันเลขสิบเลขหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสองสองนั่นแหละ
ค่ะ
เอาไปจังสั่นคันมันมาแบบเก่ามันก็เป็นแปดแปดห้านะบัดนี้
สวัสดีครับ
บัดนี้บัดนี้บัดนี้
สวัสดีคุณพ่อโหนะครับอ่ะถือว่ามาตามโค้งสุดท้ายกับคุณพ่อนะครับงวดที่ผ่านมาเข้า 3 ตัวตรงนะครับ 2 2 1 นะครับ
สามตัวตรงสามตัวแตกปาดมาแม่นแท้
โอ้ยก็จักแล้วหามันแม่น
มันก็เป๊ะโลดติพ่อ
คือเฮ็ดเฮ็ดจะไดคือแม่นคักแม่นแน่แท้เฮ็ดแบบคือเก่าได้อยู่บ่ <laughs> เอาแบบสามตัวแตกคือเก่าแม่พ่อ
โยมันก็สิจักมันสิได้บ่ได้ครับ
ค่ะ
แต่มันหั้งก็เฮ็ดมาไปตามอันนี้มันเฮ็ดตามสูตรของมัน
มันมีสูตรอยู่แล้วบ่พอสูตรดั้งเดิมบ่ค่ะ
อืม
อืม
บัดนี้เลขวิ่งก็แปดกับหา
วิ่งแปดกับหาบ่พ่อ
เลขวิ่งแปดกับห้านะคะพอว่า
อันนี้ทั้งบนทั้งล่างได้เลยนะแม่นบ่
ได้เลยได้เลยบนก็ได้ล่างก็ได้
ร่วมให้เลยบ่มีแยกเนาะพ่อ
อืม บ่มีแยก
ค่ะ
อืมแปดกับห้านะตัวจับคู่ก็คือแปดหนึ่ง
ค่ะ จับคู่
แปดสอง
แปดหนึ่งแปดสอง
แปดสามมันหลายคู่แน่แบบกับแปดห้าแปดเจ็ดแปดแปด
ค่ะ โอ้เขียนงามเถอะมนตการ
อ่าฮะอ๋อจบ
มีหกคู่เท่านี้
อืม
สามตัวเลยพ่อ
สามตัวก็แปดแปดห้า
โอ
แป้ดแปดห้าปาด
หางเดียวตัวเดียวนี่บ่จ้า
ฮะ
ตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวนั่นละกลับกันค่ากันเอากลับกันอืม
ซับ ซับกันอยู่หันติ
แปดแปดห้าก็อย่าลืมเอาใส่โอ้มันมีแปดแปดแล้วมันได้กากกลุ่มไว้หมดสุดโตแล้วตัวนี้
เอ้ามันอยู่ในนี่แล้วอีพ่อ
มันอยู่
ก็
ว่า
ในนี้แล้วฮะ
ห้า แปดแปดมานี่
ห้าแปดแปด
จ้ากายเพิ่นนี่อยู่ในนี่ล่ะ
อื
ให้เพิ่นกลับเอา
แปดแปดห้าแปดห้าแปดห้าแปดแปด
เอาโลดหกกลับพี่
เออ
สามสามสามกับสามที่นั่ง
น้อง สามที่นั่งบ่
จ้าบ่ฮอดหกด
บ่ฮีอดหกเด้อบ่เปลืองเงินเด้อ
แคนเป็นแคนพ่อว่าขันมาตามสูตรเก่ามันก็เป๊ะแล้วแหล้วเนาะพ่อ
มันก็เข้ารถนั่นแหละ
เพราะว่าก็เฮ็ดออกมาตามสูตรติ
อ่าตามสูตรของมัน
แต่ว่าคันสูตรมันเดินดีมันเข้าดีมันก็สิต่อเนื่องไปเลยบ่พ่อ
มันก็ต่อมันต่อมานี่มันก็หลายงวดแล้ว แต่มันหั้งบ่ได้ของเจ้าของนั่น
ค่ะ อื
อืม
ม
พ่อบ่ได้ลงทุนติ
อืม
มันเลยบ่ได้เนาะจ้า
มันบ่ได้
คันเฮาบ่มักลงทุนเฮาก็อาจจะบ่ได้เพราะว่าบางเทื่อก็บ่ได้ลงทุนเนาะพ่อเนาะ
อืมอัน
ฝาก FC ก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง ตัวใดพ่อ
ตัววงให้ก็คือ
วงวงตัวใดค่ะ
วงแปดหนึ่ง
วงแปดหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะพ่อ
แปดห้าแปดเจ็ด
แปดห้าแปดเจ็ด
ตัวนั้นละ
มีแค่สามคู่นี่บ่ค่ะ
อืม
อ๋อจะเป็น
ตัวเด็ดๆของมันก็ได้
จะเป็นตัวเด็ดตัวเน้น
อืม
ให้เน้น
ตัวเด็ด
ให้เน้นซุมนี้
ค่ะ ให้เด็ดให้เน้น
คันระหว่างเลขวิ่ง เลขวิ่งเนี่ยระหว่างสามกับห้าพ่อมักตัวใดที่
มักแปด
มักแปดนั่นมาค่ะล่องหาไว้เนาะจ้า
แปดล่องหา
กอดข้อกันมาเลยตอนนี้พ่อ
กอดข้อมันกอดข้อกันได้นะ
จ้า
เลขซุมนี้
ตามสูตรมาไหม
ขันมันบ่มาใส่แปดหามันก็ใส่แปดหนึ่งปั๊บโลดที่มันเคยไป
อืม
ค่ะคันรุด
แปดห้าบ่มา
คันรุดออกจากคันมันหลีกแปดหามันก็สิมาแปดหนึ่งติจ้า
อืมแปดหนึ่งแปดเจ็ดเท่านั้น
อืม
อืมสามหางนี่
อืม
สามหางนี่จะได้ก็มาตัวคันวางสัน
ตัวพ่อเราวงกลม
ค่ะ
บ่เนี่ยอาจจะมาทึ่งบนทึ่งล่างเลย
อืม
แปดแปดห้าโอ้คืองวดสองสองหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ช่วงมามาคุณพ่อก็โชคดีมาหลายงวดเด้อครับเด้อตั้งแต่ยังก็พ่อ CC บ่ครับ0CC
อืม
บ่
ศูนย์สี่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 มันก็เข้าศูนย์ศูนย์มันก็เข้ามาเข้าสอง
ครับ
ค่ะ
หนึ่งอีก
อืมครับก็
อื ม
แต่มันหั้ง
มาเข้าตรงๆ221ล่าสุดเลย
อืม
ครับ
จักงวดติดก็ตอนนั้นเฮาบ่มานั่นตั้งหลายงวดเด้
มามันบ่มา
พอบ่มาเลขเข้าเสยเลยพี่น้องค่ะบ่แม่นสามสี่งวดเพิ่นบอกบ่ได้มาตอนนั้น
บ่มีโชคเนาะพ่อ
เลขพ่อเข้าสองโตวบนล่างละ
อืม
ม่วนบ่มาแล้วพ่อพ่อบ่อยู่บ้าน
ล่าสุดนี่
ผมมาเที่ยวมาเรื่อยอยู่
ล่าสุดนี่เข้าสามโตว
มันย่ามเวียกย่ามงานเนาะเกี่ยว
สอง สอง
อืม
พ่อ
ข้าวเกี่ยวหญ้าก็เลยบ่พ้อกันเนาะจ้า
หนึ่ง
เฮ็ดจั่งใดมันก็มาตัวนี้
ครับ
ตัวใดพ่อ
แต่คุณ
ตัวแปดนี่ละ
ครับ
ตัวแปดนี่
แต่งวดนี้
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็มาติ
มางวดนี้แปด
โอ้อีพ่อว่าตัวแปดเฮ็ดจั่งใดก็มา
ครับ
อืม
สิบแปดหยังติพ่อ
สิแปดนั้นก็แปดเท่านี้แหละนี่
แปดตัวใดพ่อ
แปดหนึ่งแปดสามแปดสองแปดสามแปดห้าแปดเจ็ดแปดแปดนี่ละ
ครับ
กัดเป๋ากระเป๋าแปดแปดเลยเนี่ย
ถามมันมาคู่กัน
เออ
ถามมาเบิ่นก็มาแปดแปด
มาแปดแปดเบิ้ลแปดแปด
อืมครับ ปกติแนวทางของพ่อนี่ฟันบนอย่างเดียวเลยเนาะพ่อเนาะ
มันก็บนตัวมันเคยไปบน
ครับ
มันก็ไปจะได้ล่ะศูนย์ศูนย์ก็ไปลางได้ล่ะ
อืม อ๋อครับ
ก็
มันก็ลอยอยู่เนาะ
อันนั้นไว้เออ
อ๋อ
มันสิไปบัก
มันลอยลางตัวนี้
บักแบนมันก็บ่ได้
ครับ
ปกติบนเป็นบนเลยได้ของพ่อหั่น
แสดงว่าให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างเหรอพ่อ
อืม กันไว้น้อยๆกันเล็กๆก็ได้
อ๋อครับ
เพราะว่ามัน
แล้วก็ฟันน่ะบนอย่างเดียวว่าแม่นเนาะพ่อเนาะมันลอยอยู่เนาะ
เพราะหยังลูกกลมๆมันไม่แน่นอนบ่พ่อ
โอ้ยเขาก็เฮ็ดอยู่พุ่นเนาะเขาก็เว้ากันอยู่พี่มันก็
ค่ะ
อ่า
จักมันสิได้ส่ำใดล่ะเว้ย
ครับ
แต่มันก็คันเว้าแล้วมันก็ต้องมาละ
อืมเว้าแล้วมันต้อง
ตัวนี้
ครับ
มา
โตนี่ต้องมาเลยแม่นบ่ครับ
มาแปดนี่เฮ็ดจั่งใดมันก็มา
แปดเฮ็ดจังไดก็มาติพ่อเฮ็ดจังไดก็บ่อยู่
อืม คันมันบ่ไปสาหามันก็ไปใส่หนึ่งโลด
คันบ่แปดหานี่
อืม
ก็ไปแปดหนึ่งเลย
อืม
จ้ะอืม
ก็ขอให้โชคดีคือจังงวดที่ผ่านมานะพ่อเนาะ
เออ
ขอให้แตกสามตัวเด้องวดที่ผ่านมาได้สามตัวตรงๆนะครับงวดนี้คิดว่าตรงๆคือเก่าบ่พ่อ
อยู่ก็คิดว่ามันสิเข้าคือเก่ามันนั่นแหล้วคันมันสิเข้าตัวนี้
ครับ แสดงว่าก็เริ่มไหลยาวเลยบ่พ่อ
มันอยากเข้าแล้วแหม
ครับ ปกติแต่ถามมันไหลยาวมันจะต่อติดตอนจักงวดพ่อ
ฮ้วยมันก็สองสามงวดสี่งวดห้างวดพู้นแหล้ว มันจั่ง
โอ้สี่หางวดก็เคยมาแล้ว
อืม
ครับ
มันก็จั่งออกไปมัน
ครับ
แต่มันหั้นพอแล้วมันบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นจั่งใดล่ะซื้อเลขอันนี้มันบ่มีดวงก็เลยบ่อยากซื้อ
แต่มันมีอยู่ในสูตรอยู่
เออ
แต่ว่าพอคัดใจพ่อก็เลยบ่เอาคือจังสองสองหนึ่ง
อืม อืม
แนวทางของอีพ่อที่บุญธรรมเขียนแล้วแมันบ่จ้า
แม่นครับแม่น
อืม
เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งเงินเนาะพ่อเนาะตัวนี้นะพ่อเนาะ
เออ
เอาให้คุณพ่อเป็นคนถือนะครับ
เอา
เป็นเด็กตัวเลขแนวทางของคุณพ่อโหนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่1ธันวาคมนะครับอ่ะงวดวันที่ 16 พฤศจิกากับแตก 3 ตัวมาแล้วนะครับ งวดนี้กับพิจารณาไว้ด้วยครับได้พอได้เข้ามารับชมนะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวคุณพ่อให้ 885 กับ 588 นะครับสำหรับแนวทาง 2 ตัวคุณพ่อให้นะครับ 6 ชุดนะครับ 81 82 85 83 87 และ 88 นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ คุณพ่อจะวงกลมสีแดงๆไว้สังเกตดีๆด้วยครับเดี๋ยวจะมี 81 82 85 และ 87 นะครับ มือพอบังน้อยหนึ่ง
โอ้ย
อ่าครับ <laughs> อ่ะชัดเจนนะครับทีนี้มัน
เอาแงบมาทั้งพี่เนี่ยบันนี้พ่อ
อ๋อ
จ้า
เป็นตัวเลขแนวทางของคุณพ่อโหนะครับ
แงกนะบ่
นี่
ไปตามต่อด้วยครับ
คือเว้าดีแท้แงกไว้แน่ว่าซั่นโอ้ยแงกเบิ่งนำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเอ้า
อืม
นี่เนาะค่ะ แนวทางพ่อโหนะคะ
ตัวเลขแนวทางถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับตัวเลขของคุณพ่อโห
อ่ะดูชัดๆ แล้วก็แคปหน้าจอนะคะ
ไลค์
เป็นจั่งใดมนตการถูกใจบ่ตัวเลข
การติดตามนะครับ
งามคักค่ะงามคัก
ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคลาภนะครับ
ให้มันมาน้ำกันเนาะ
อืม
ขอ
ให้โชคให้มัน
สวัสดีครับ
ขอให้แตกสามตัวเนาะพ่อเนาะ
อืม
งวดที่แล้วสองสองหนึ่งงวดนี้จะเป็นแปด
แปดแปด
แปดแปดห้า
แปดห้า
โอ้
โอ้แน่นอนเถอะพี่น้อง
อะ
ค่ะ
อะ
อ่ะขอบคุณคุณพ่อหอหลาย
ขอบคุณพ่อโหเนาะค่ะสำหรับแนวทางงวดวันที่หนึ่งนะคะธันวาคม
ๆจ้า
2567 ขอบคุณค่ะ
พ่อขอบคุณหลาย ๆ ค่ะสวัสดีค่ะ
พอได้กิน
โอ้ยพอ
อ่ะขอขอบคุณคุณพ่อครับ
สิตำบ่ฮง
เออเออ
ให้คุณพ่อไว้พักผ่อนเนาะครับวันนี้เนาะครับเนาะ
ได้กินข้าวนะ
เออ
พ่อขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
สำหรับแนวทางคุณพ่อนะครับ
หลายๆจ้าพ่อ
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม